สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนรูปหน้าปก นะครับ ไม่ใช่รูปโปรไฟล์นะ รูปหน้าปก Facebook ของเรา โดยไม่ให้ขึ้นหน้าฟีดของเพื่อนๆนะครับ เราอย่าเปลี่ยนหน้าปกแบบไม่ให้ใครมากดไลค์มากดถูกใจแอบเปลี่ยนว่างั้นเถอะนะครับผมนะ จะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อันดับแรกเลยนะครับที่ผมย้ำเสมอให้เรามาอัปเดต Facebook ก่อนนะครับผมที่ผมทำเนี่ยผมอัปเดตตลอดนะครับผมนะ Facebook นะครับนี่ครับ Facebook ถ้ามันเป็นเปิดแบบนี้ก็คือว่าเราไปสามารถตั้งค่าได้เลย ถ้าใครให้อัปเดตก็คือกดอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค ไปที่ Facebook นะครับปึ้มอ่าทีนี้นะครับให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะผมนะตรงนี้นะ คลิกนะครับ ทีนี้นะครับอ่าอันนี้คือรูปโปรไฟล์นะครับผมนะอันนี้คือรูปหน้าปกเนาะรูปหน้าปกนะโอเค ทีนี้ให้เราไปที่นะครับตรงนี้เลยนะครับ รูปกล้องตรงนี้นะครับผมนะคลิก ปึ้งนะครับแล้วก็ไปที่อัปโหลดรูปภาพหน้าปกของเราได้เลยนะผมนะ ปึ้ม เราก็ไปหารูปภาพที่เราถ่ายไว้นะผมนะหรือที่เราต้องการให้มันเป็นหน้าปกนะครับผมนะเดี๋ยวผมเอารูปบ้านผมดีกว่านะ ปึ้งนะครับเนี่ย นี่รูปบ้านผมนะครับก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ให้เรามากด การอัปเดตของคุณไปยังฟีดข่าวตรงนี้นะครับผมนะให้เราติ๊กออกนะผมนะ อ่าถ้ามันขีดติ๊กแบบนี้มันจะไปยังฟีดข่าวทุกคนก็จะสามารถเห็นรูปหน้าปกเราแล้วก็มากดไลค์ของเราได้ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นสวยจังครับอ่าหล่อจังครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ให้เรากดติ๊กปึ้งแบบนี้ออกนะครับ ให้มันเป็นช่องเนี่ยว่างๆอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นช่องว่างอย่างนี้ แล้วก็ให้เราทำการกดบันทึกได้เลยนะครับผมนะคลิกตึ้ง อ่า ทีนี้กำลังอัปเดตรูปหน้าปกของคุณนะครับผมนะให้เราออกจาก Facebook ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่ Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า คลิกไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นรูปหน้าปกของเราแล้วนะครับ เป็นรูปบ้านเนาะสามารถดูรูปหน้าปกโปรไฟล์ได้นะครับ นี่เห็นไหมรูปหน้าปกโปรไฟล์ก็สามารถดูได้เนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาเลื่อนดูฟีดของเราว่ามันขึ้นฟีดไหมนะครับ ไม่ขึ้นนะผมนะ ขึ้นแค่รูปโปรไฟล์นะที่เราเคยโพสต์ไว้นั่นเองนะครับผมนะ เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีใครมากดถูกใจแน่นอนนะครับผมนะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นโปรไฟล์นะครับ ออกอีกทีก็ได้นะครับ ฟึดนะครับผมนะ ออกอีกทีแล้วมาดูปึ้ง เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครกดถูกใจเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับหนึ่งครับ มันไม่ขึ้นหน้าฟีดนั่นเอง มันไม่ขึ้นหน้าโปรไฟล์เออ มันไม่ขึ้นหน้าฟีดของเพื่อน ก็เลยไม่สามารถกดไลค์ได้นะครับ อ่ะ กดดูรูปอ่าดูรูปโปรไฟล์เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหม ก็ยังไม่มีใครมากดถูกใจเห็นไหม โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก Facebook โดยที่ไม่ให้ใครเห็นนะก็มีประมาณนี้ใครที่ทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ